เฮ้ย เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยไปดูเร็ว โอ้หน้าลุงซีดมากเลยเนี่ย ไปเร็ว อ้าวเฮ้
หนีไปไหน ไงวันนี้มันหนีไม่พ้นหรอก
โทษที
มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
มึงไปถือไม้ทำไม
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย
หยุด เป็นชาย ไล่ทำร้ายผู้หญิง เพชรดิน การกระทำแบบนี้ เขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้เตี้ย เรามาที่นี่ ต้องการขอผ่านทางเพื่อเข้าสู่ศิลานคร ไม่ใช่ท่าน มาก่อเรื่องระยำขึ้นแบบนี้
นี่น้องยิ้มหน่อยยิ้ม
มาแล้วก่อเรื่อง
เล่นด้วยจริงจัง
รีบกลับโกศลนครไป
เฮ้ย ไอ้หน้าหล่อ และไอ้หน้าจังไร กูเอง กูจะบอกให้มึงรู้นะเว้ยยังไงวันนี้กูก็ไม่กลับเว้ย
อย่าสิเพชรนิน เก็บไว้ที่ว่า
จะกลับหรือไม่กลับวะ
มาแล้วครับพระองค์เฉลิมรัตน์
ทำไมมาช้าจัง
มาด่าเขา
ช้าเหรอ
ใช่
ขอโทษพี่เอาพวกท่าน
แต่กัน
มึงมาทำไม มาขอผ่านทางไม่ใช่เหรอ
ผ่านเมืองพี่ค่ะ
แล้วมาไล่ปั้มเขาถูกต้องไหม
ไล่ปั้มเลย
เพื่อน จัดการมาดิ
ตั้งแต่ท้องโรงหลวงแล้ว เขานั่งมองเจ้า ลักษณะท่าทางและพิรุธทุกคนน้อยในที่แท้ไม่แอบปั้มผู้หญิงนี่เอง เหลี่ยมเยอะนะไป
โอ้โห นี่กูเตี้ยหรือมึงสูงวะ
เงาหัวมึงหายใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว
ก็ไปง่ายดีนะ
ขอบใจมากเพื่อนกูชวนไปด้วย คนหรือคอนโดเนี่ยมึงเนี่ยสูงจังเลย
ไปขอโทษเขาก่อน
เฮ้ยรัก
เพชรนินไล่ทำร้ายเขามาไป
จริงดิ
ใช่
เสด็จแม่เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าเพคะ ไม่ตายแล้วลูกดีนะที่แม่เราไม่เป็นไรแต่แม่เราอกสั่นขวัญหายหมดเลยลูก ถ้าอย่างนั้นเสด็จแม่รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวลูกหญิงจะเข้าไปจัดการให้เพคะ ไปจัดการเลยนะลูกนะอ๋อ
ไป
นี่แหละผู้ใหญ่ทำไมฮะนี่ก็เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยนี่ก็รังแกเราทำไมทำไมฮะพูดไม่เป็นภาษาใช่ไหมเป็นผู้ชายรังแกผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยว
โอ๊ยมากับมือ เขาเรียกว่าหน้าตัวเมียรู้ไหมไม่บอกไม่รู้นะเสด็จแม่
เอ้า เฮ้ยทำไมไม่ขอโทษเขาล่ะ
ไม่ยอมฟังเพคะ พูดดีๆอย่างนี้ไม่ฟังอย่างนี้มันต้องสั่งสอนต้องสั่งสอนไหมคะอย่างนี้มันต้อง
ขอโทษ
ลูกสาวสอนมากับมือ เยี่ยมมาก คนเมื่อกี้ยังพูดไม่ดีเลย
ไปว่าเขาไหมโอ้โหกูยังไม่ได้พูดสักคำเลย
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยที่พูดจาไม่ดีแล้วงงเงียไปหน่อยหรือเปล่า
เงียบเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเนา
หน้าเลย
กรอบ
ฟังไว้เดี๋ยวนี้
มาแล้ว
มานี่
อะไรดีคะ
อะไรเนี่ย
ก็
ตายแล้ว สิ่งที่สอนน่ะไปไหนหมดเคยบอกแล้วใช่ไหมว่ากับผู้ชายเนี่ยห้ามไว้ใจห้ามพูดดี
ไม่เอาแล้วคุยแล้ว
ถ้าในเมื่อจำไม่ได้เดี๋ยวคอยดูแม่
ไม่คุยแล้ว เดี๋ยวก็ด่าอีก
แล้วก็จำไว้ในสมองรู้ไหม
เออ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะผู้ชายอย่างเธอ
มีเมียแก่อ่อนกว่าแม่1 ปี เลิกไม่ได้สักทีเพราะเมียพี่เป็นเหมือนแม่
เขายังไม่ได้แก่ขนาดนั้นสักหน่อย
สวยมาก เฮ้ยคนนี้สวยมาก
เหรอ
น่ารักอ่ะ
ล่ำซับด้วย
ของปลอม
สวยมากเลย
ตัวเองก็น่ารักอ่ะ
ขอคงไว้ค่ะ
เจริญสุขเจริญสุข ชื่ออะไรอุ้ยไหลตกอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
เฉลิมรักพุทธเจ้าค่ะ
ชื่อเฉลิมรักเหรอ
จะ
ทำไมชื่อยาวจังเลยอ่ะ
เอ้าก็ชื่อมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
เรียกสั้นๆได้ปะ
เรียกว่าอะไร
เหลิมคำเดียวได้ไหม
เรียกเหลิม เรียกใหม่ทีได้ไหมมันสั้นไป
เหลิมไง
โอ้ยจะก็ได้แล้วแต่องค์หญิงจะกรุณาเลยเหลิมก็เหลิม
แน่ใจนะ
แล้วองค์หญิงชื่ออะไร
เขาเหรอ แรม
ฮะ
แรม
อะไรอีกเที่ยวนี้
ขออีกเที่ยว มึงฟังไม่รู้เรื่องไง
ไม่รู้จริงวะ
เขาบอกเขาชื่ออีแพม
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
แพมเพิร์ด
ใช่
จันแรม
อ๋อหญิงจันแรม
เออ
จันแรม
ลิ้นไม่ค่อยดีเลยแรมอย่างนี้
จัน ละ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 
เออ
ละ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 
เล
โอ้โห นี่แหละ สอนง่าย
เล
จ๋า
มาทำอะไรอ่ะ
มาขอผ่านทาง
อ๋อจะมาขอผ่านทางเหรอ
ใช่ใช่
แล้วยังไม่รู้จักทางที่นี่ใช่ป่ะ
ไม่รู้ไม่เคยมาเลย
เอาอย่างนี้นะคือว่าเขาว่าตัดสินใจคนเดียวไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปถามน้องสาวก่อน
คนไหนน้อง
นู่นน่ะชุดแดงอ่ะ
แม่ลูกน้องที่ไหนเล่าแม่บอกแม่ลูกอ่ะ
ไม่ใช่
แม่ลูก
หน้าอ่อนกว่ากันเยอะแยะแม่ลูกได้ไง
เหรอ
ขอโทษไม่รู้
ถามน้องสาวก่อนนะ
ได้ได้ได้
เรื่องเลยเขาตรงนี้ไม่อยากไปไหนนะ
ได้
ไอ้นั่นเขาดูสีอะไรเดินจังเลยไม่ไปไหนของมึงนักหนาเนี่ย
ทำไมอยู่ดี นี่ เขาจะมาขอผ่านทางเขามาดีไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลย
ผมฉันว่ายังไงก็ต้องมาได้คนเมื่อสักครู่นี้ที่ทำร้ายเรามาเขาก็เป็นผู้เดียวกันนะเพคะ
จะพูด เดียวกันได้ไงก็ไอ้คนนั้นน่ะเขาเพิ่งไล่ไปแบบแม่ว่าอุ๊ย พี่ว่านะคือว่าเขามาดีเราก็น่าจะดีตอบเขาใช่ปะ ไม่ดีหรอเพคะ จะไม่ดีได้ยังไงล่ะ
เออ
จะถามทำไมเนี่ย ก็ดีไง จะได้มีผัวสักที รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ก่อน
เข้ามา
ไหลตกอีกแล้ว
แม่ไปเย็บใหม่ไป
เฮ้ยไปแตะเขาได้ไงอ่ะ
แม่เขาจัดไงตกทุกวันเลย
ว่าไง
เลย
จ๋า
คือว่า
แหมเอ๊ะ
นะ
ชอบจริงเลยสวยจริง
รอตรงไหนวะ
นี่ฉันสวยที่สุดเลย
รออุ้ยแสดงว่ากูตาบอดแน่เลย กูมองไม่เห็นเลย
ว่าไงว่าไงสวย
คือว่าเมื่อกี้เนี้ยเขาไปคุยกับน้องสาวแล้วใช่ป่ะคือว่าน้องสาวบอกว่า ถ้าจะให้ผ่านก็ได้
ผ่านได้
ได้
อ๋อถ้าอย่างนั้นผ่านตกลงผ่านเลย
ตกลงผ่านใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ป่ะ
ไปไหน
ไปผ่านทางไง
ออกไปง่ายเลยเหรอ
เอาแต่สุดรีบปะล่ะ
เดี๋ยวก่อนต้องทำ ผ่านทาง
เออ
คือไปสำรวจทางอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
อ๋อเออ
เดี๋ยว อ๋อเอออะไร
จะลืมบอกไง
เออว่าประสาทไม่ค่อยดีแล้วว่ะ
อะไรอ่ะ จะบอกอะไร
แต่จะผ่านทางอ่ะ เหลิมต้องผ่านคนด้วยนะ
ผ่านคนอะยังไงล่ะคนไหนล่ะ
คนไหนจะคนไหนล่ะก็คนนี้ไง
ผ่านคนเนี้ย ขอปรึกษาเพื่อนก่อนได้ไหม แป๊บนะ
เร็วๆนะ
อะไรไหวอะไรอ่ะ
สัญญาไว้
เดี๋ยวเขาคุยกับเพื่อนเขาก่อน
สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
ทำไม
ก่อนบวชจะไม่โดนตัวผู้หญิง
ไม่ทันแล้วมึงไอ้กิ๊บมึงอะเฮ้ยไปคุยมาแล้ว
ว่า
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวในงง
เขาให้ว่าไง
ผ่านทางต้องผ่านคนก่อน
เฮ้ย ผ่านคนคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ผ่านยังไงอ่ะมึงเคยผ่านไหมเนี่ย
ผ่านคนเหรอ
เออ
เฮ้ยใช่เหรอ
เขาบอกให้ผ่านคนอ่ะ
เฮ้ยเราเคยผ่านปะวะบิ๊ก
ไม่รู้ว่าสีทางเคยวิ่งผ่าน
เฮ้ยไม่ใช่ผ่านอย่างนั้นดิเราเคยเปล่า
คนมันไม่รู้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ้าว ก็ถ้าเกิดเดินผ่านเนี่ยคือจะผ่านคนแบบนี้
อ๋อ
ตื้อขนาดนั้นเลย
เออไม่รู้จริง
เออ
เฮ้ย
สาร
ไปคุยมาแล้วมีแม่มีลูก
อ้าว
มีนางข้าหลวง
หรอ
ค่ะ
นางข้าหลวงเนี่ยมันต้องแบ่งให้ลงตัวทุกคนเลย
มันต่างคนมันดีนะ
เขามาสามเรามาสามต้องแบ่ง
เออ
เราไว้ใจนาย
นางข้าหลวงจะเป็นของใครไม่ได้
ไม่ได้
ต้องของเพื่อน มึงเอาไป
ของกูเหรอ
เฮ้ยนางข้าหลวงสวยนะเว้ย
สวยสวย
ต้องมีของกูสักคนละวะ
เนี่ยกำลังอวบเลย
นางข้าหลวงสวยมากคนนี้
เออ
เอออ่ะ
ชุดสีน้ำเงินเอาไปเลยเอาไปเลย
อ่า
ชุดสีแดง เพื่อนนั่นเป็นลูกลูกมีเพื่อนเอาไป
เอ้า เป็นแม่ลูกกันเหรอ
แม่ลูกนี่
สีแดงลูก
สีฟ้าแม่
เอาลูกเราเคลียร์แล้วแม่
เอาแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
แหม ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย
เหรอ
ยัง
หน้ามึงสิ้นเลยเนี่ยไปก่อนนะเดี๋ยวเหลือไปก่อนอภิสิทธิ์กับทักษิณต้องรอตรงนี้
เอ๊ะ เอาแกการเมืองมาแกปวดหัวเลย
ไอ้กูไม่ได้เป็นว่าแค่พูด
มันไม่ได้อย่าไปเล่นอย่างนั้นสิการเมืองกับลิเกไม่เกี่ยวกัน
เขาห้ามแล้ว
เออมันห้าม
ไปก้าวไก่เขาไม่ได้
ตำรวจได้ยินจับมาก็แก
ไม่เอาเลิกเล่นแล้ว
เออมึงว่าทักษิณจะโดนจับไหมกูถาม
เดี๋ยวมึงหนักกว่าเขาอีก
กูอีก
กูล้อเล่น
เดี๋ยวตำรวจได้ยินมายุ่งเลย
เออ
ไป
ตำรวจเขาไม่จับหรอก
อ้าวทำไมไม่จับเขาต้องจับแล้วเขาทำหน้าที่
เขาไม่ว่างตอนเนี้ย
เขาทำอะไรวะ
เขาเล่นไพ่อยู่ดวงแก้ว
ตำรวจบ้าเลยอ่ะ
โน่นจำนำวอลแล้วเนี่ยตรงนี้
มึงเฉยเลย
ไอ้บ้าเขาไม่ได้เล่นไพ่เขา นับเลขกัน
อ๋อนับเลขไง
อยู่เฉยๆหูปากไปเลย
ไปยิ่งรักพร้อมแล้ว
นี่ไงหนักเลย ไป
เหลิม
ครับ
ก่อนจะไปอ่ะคือว่ามันต้องมีกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งนะ
พอนึกได้แล้วนึกหมดเลยนะ กฎเกณฑ์อะไร
คือว่าก่อนจะไปอ่ะคือมันต้องมีการตอกบัตรด้วย ตอกบัตรเป็นไหม
ตอบมายังไงตอบไม่เป็นหรอก
อ่ะ ก็คือก่อนเข้าทำงานก็ต้องตอกบัตรหนึ่งครั้ง พอเที่ยงก็ต้องอีกหนึ่งครั้ง พอตอนเย็นใช่ป่ะก็อีกหนึ่งครั้งเป็นสามแล้วนะ
เออ
นี่แล้วก็ยังมีรอบโอทีอีกหนึ่งครั้งอีกอ่ะเพื่อตอกบัตรอ่ะ ตอกอ่ะ
โอ้โหถ้าต่อขี่ขนาดนี้
อ๋อ ทำไมอะ
เห็นแล้วเพลีย
ทนไปหน่อยอ่ะ
รสชาติเอานะ
เออขยันตอบมัน
พร้อมยัง
พร้อม
พอพร้อมแล้วนะ
อยากรู้
หวั่นใจ
โอ้โห
ว่าคงไม่แคล้ว
เล่นเต็มที่เลย
โดนแน่แล้ว คืนนี้
เออไป
ฮะ
ของกูเหรอเนี่ย
ไม่เหลือใครแล้วล่ะ
เอาก็เอาวะ
อย่างเงี้ยกูชอบ พี่มาพบนงเยา เกี่ยวข้าวอยู่กลางนา
โอ้โห
พี่ขอถามแก้วตา น้องจ๋าเจ้าชื่อใด ช่วยเกี่ยวข้าวด้วยคนหน้ามนรังเกียจไหมพี่เป็นหนุ่มบ้านไกลขอฝากใจ จับจอง
โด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 
เออ
โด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  โดโด
พี่เป็นหนุ่มเมื องกรุง
โอ้โห
มาเยี่ยมทุ่งหลวงของยอดชายสายตามอง
ใช่
ต้องเดินเสียหายวิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงว่าชาเสียวใส ที่เจ้าชู้บ้านไกลเกือบสิ้นใจตายเอ่ย
โอ้โห
โดโดดีโดที่ไป
มึงตีมันลูกก๊อกเลยอ่ะ
มันไม่ยืนโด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 อยู่ได้
เขาเป็นคีย์เขาโดดเรมีฟาซอนเนี่ย
ขี่บ้าขี่บอเลยล่ะ
ดอกร่วงเลย
งามไส้
มึงห่วงสุขภาพเขามั้ง
เปรี้ยวจังเลย
คุณล่ะคะ
กลิ่นตัว เรื่องจริงเลยสาบานต่อหน้าหลวงพ่อเลย
ไม่ถึงขนาดนั้น
เหรอ
รู้จักไหมแฟบเน่าอ่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ผมอะ อกขวยครับ อกขวย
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 ของกันเลย
ชื่ออะไรอะ
เข็ม
ขวยของจิม
เข็มของขวย
ขวยของจิม
เข็มของขวย
แกเลิกทำไม
ก็รักกันรักกันไง
รักกันรักกันรักจิม
มาทำอะไรจ๊ะพ่อคุณ
อุ้ยมีดึงด้วย ต้องจริงเลย ขอห่างสักพัก
มาทำอะไร
ฮะ
มาทำอะไร
มาผ่านทาง
มาผ่านทางแต่ทางของฉันเนี่ยไม่ได้ทางธรรมดานะ
ทำไมอะ
เป็นทางพิเศษ
ทางอะไรจ๊ะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเชียว ลงเรือพายเรือเป็นปะ
พายเรือ
จ้ะ
พี่
เฮ้ย
จำเก่งมากเลยอะ
จริงหรือเปล่า
เมื่อก่อนแข่งเรือยาวอยู่
จริงหรือเปล่า
จริงๆอีแน่แดกกูแน่เลยว่า
พายเรือเป็นเหรอเฮ้ย
เป็นจ้า
เหลือมึงคนสุดท้ายเลย เอาอย่างนี้
ไปแน่เหรอ
ไปพายเรือ
สมานจ๋าอยากพายเรือจ้ะ
ไปจ้ะ
เฮ้ยรถพายดีเว้ยโอ้โหเจ้าเป็นนี่หว่า เออ ปึ๊บเจ้าปึ๊บปึ๊บเจ้าปึ๊บปึ๊บเจ้าปึ๊บเจ้าปึ๊บเจ้าแหม
ไปแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้
ไป
ปึ๊บเจ้าปึ๊บปึ๊บเจ้าปึ๊บปึ๊บเจ้าปึ๊บเจ้าปึ๊บเจ้าปึ๊บสุดยอด เฮ้ยโอ้โหอีกอ้าว ไปอ่ะ
พายคดไปแล้ว
มึงไปโดนหินข้างล่างก็เหรอ
โอ้ย
พายที่ไหนไม่บอกที่บอกแล้ว
เอาอยู่นี่